เอวังหนตุดีหลี อัจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี อติกันโต ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดลอดเถิง สูเจ้าตังหลายบ่ละเสียยังฮีต บ่หลีดจากกองธรรมอันใดกระตำมาแต่ก่อน บ่ผ่อนเสียยังศรัทธา จึงได้น้อมนำมายังน้ำสุคันธาโตตกะ และวัตถุตานตังหลาย เปื้อจักมาขอสุมาลาลดโต้ษ บัดนี้ผู้ข้าก็โขดอโหสิกรรม แม่นว่าเจ้าได้ขึ้นตี้ต่ำ ได้ย่ำตี้สูง ได้ข้ามหัวก๋ายบ่า ข้ามต้าก๋ายวัง สูเจ้าตังหลายก็ฮู้ว่าเป๋นโต้ษ บัดนี้ผู้ข้าก็ขอลาลดปลดโต้ษ ก็โผดหื้อเป๋นอโหสิกรรม บ่หื้อเป๋นนิวรธรรม กรรมห้ามหนตางไปสู่เมืองฟ้ามหานคระเนรปานนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ตั้งแต่นี้ไปไปหน้าหื้อสูเจ้าตังหลายได้ป๊นจากภัย ได้ไก๋จากเวร หื้อได้อยู่เย็นเป๋นสุข มีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าวาสา ฮิก็ขอหื้อปันมา หาก็ขอหื้อปันได้ มีเงินทองของใจ๊สมดังกำมักกำผาถนาจุเงี่ยงจุประก๋านนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง